ครับ มื้อนี้พามาขุด ต้นโด่ไม่รู้ล้มครับพี่น้องครับ
หรือบางคนก็ฮ้องผักกาดนาเนาะแต่มันบ่แม่นแต่มันเป็นโดไม่รู้ล้ม
อย่า ครับผม
ผู้ชม <laughs> คุณผู้ชมว่าซั่นติดจากช่องเจ้าของ มื้อนี้เรามาขุดกับพี่ติ๊ก
จ้า
เอาไปขายเพราะว่า FC ช่องไม้ออมสินกับช่อง Esan Madame Tik สั่ง
จ้า
ขายดิบขายดี พี่น้องเนี่ย โอ้ต้นนี้แฮงใหญ่
อยู่นะผมเองครับ
อยู่นะพี่ติ๊กเด้อพี่น้องเด้อ
ใบเขาสวยเนาะ
ใบก็คือผักกาดเลย
กินแล้วแข็งปึงปังขึ้นกันครับ
แม่นสิกินแบบสดหรือว่ากินแบบแห้งก็ได้เด้อพี่น้องเด้อแต่ก่อนอื่นก็ทำความสะอาดก่อน ผู้หญิงก็กินได้ผู้ชายก็กินได้
จ้า
แต่หากมีลูกอยู่ห้ามกินเด็ดขาด
เพราะยาเกือบทุกชนิดก็หญิงตั้งครรภ์ก็ห้ามดื่มอยู่แล้วเนาะ
แม่น
ห้ามกินอยู่แล้ว
เลือกต้นใหญ่ๆสวยๆเลย โอ้ พุ้นน่ะ พอดีเราต้องใช้ในปริมาณหลายเด้อพี่น้องเอาไปเข้ายาต้มนำยาต้มเป็นยาแบบ กระตุ้นทางเพศผู้ชาย กับไปเข้ายาแบบ กินเดี่ยวก็ได้นี่ อยู่บ้านก็ปลูกไว้คือกันเนาะพี่ติ๊กแต่บ่ได้ใช้เราเก็บไว้ขยายพันธุ์อยู่นาเราก็บ่ได้ขุดไปเบิดเอาเท่าที่
จ้ะ หลายครับ
จำเป็นนะพี่น้อง ให้เพิ่นเอาไว้ขยายพันธุ์
เอาดองเหล้าก็ได้ครับ ตากแห้งครับ
ตากแห้งดองเหล้าก็ได้สดก็ได้ได้เบิด
ต้มน้ำดื่มครับ
แต่ไผสะดวกกินสดก็กินได้
แข็งปึงปังครับ
นี่พี่น้องเอ้ยงามขนาด แฮ่งหน้าฝนนี่โอ้ยเขียวงาม ดอกเพิ่นสิออกสีม่วงๆให้เด้อพี่น้องเด้อ แม่นไผบ่ สังเกตบ่ค่อยเก่งน่ะพี่น้องต้องเบิ่งใบใบสิออกขนๆนิดนึง
ครับใบขน มันแล้วก็ใบหนาหยาบๆ
หนามีขนนี่แหละโด่ไม่รู้ล้มอย่าไปสับสนกับต้นอื่นเด้อเบิ่งรากดูบัดนี้
ครับ
นี่รากก็สิเป็นฝอยๆแบบนี้เด้อพี่น้อง ต้มทั้งต้นเด้อบ่แม่นว่าเลือกเอาแต่รากเด้ ใช้ทั้งต้นทั้งใบทั้งรากเลย โอ้สวยๆเอาอีกพี่ติ๊ก มื้อนี้พี่ติ๊กกับคุณหมอมา พากันออกล่าสมุนไพรอย่างใหญ่
ฝนตกแล้วมันเอายากครับ
สมุนไพรลางตัวนี่จักหน่อยมันอยู่ป่าทามจักหน่อยน้ำก็ท่วมอีก แต่นี่โชคดีนะอยู่นาเจ้าของเนาะพี่ติ๊กเนาะ
ครับผม
แต่ถ้าผู้บ่รู้เพิ่นก็ถอนถิ้มเบิดเดะเพิ่นว่ามันรก
ปกติมันปีนี้มันบ่มี ควายครับ
ควายบ่ค่อยหลายแต่ควายมันก็บ่แต่ควายก็บ่กินเดะแต่มันเหยียบผู้ใดพี่ติ๊กอีกต้นหนึ่งพู้น
ควายบ่เหยียบย่ำมันครับ ทุกมื้อนี้คนบ่มีควายครับ
โอเค โอ้ พู้นน่ะ เต็มหนึ่ง
กินแล้วก็โดครับ สมซื่อครับ
ตามชื่อเลยเด้อพี่น้องเด้อ โดบ่รู้ลม โดบ่รู้ลมว่าซั่น โดบ่รู้ล้ม
แม่นบ่นี่
แม่นไปเต็ก แม่นอันเดียวกัน
ใช่เหรอ
อันเดียวกัน
มันงามเนาะ
มันงามกว่าซื่อ สวยพี่น้อง เจออยู่นาอย่าไปถอนถิ่มเด้อ คือมื้อนี้หายากแล้วเด้ ถ้านาไผส่วนใหญ่นาเพิ่นก็เบิกเบิดเนาะ
จ้า
เบิกแล้วก็ตายเบิดซุมนี้นั่น เวลาเอาดินมากลบใส่ ตามธรรมชาติก็หายากแล้ว อยู่บ้านหมอก็ปลูกไว้คือกัน แต่ก็บ่ได้เอาให้ไผ เราเก็บไว้ขยายพันธุ์เรา เก็บไว้เอาดอกหั้นนะพี่น้อง ต้นใหญ่อยู่ เวลาใส่ในยาดองก็บ่ได้ใส่หลาย ใส่สองต้น ใส่สองต้นต่อชุดหนึ่ง แต่ก็ต้องประหยัดเพราะว่าหายาก
หลายครับแมนเบิดนี่ยังหน่อยครับ
ใส่หลายบ่ได้
ก็ได้ครับ
อันน้อยๆเราบ่เอา
ให้มันใหญ่ก่อนครับ
พู้นทางพู้นพี่ติ๊ก ทางสวนพู้น
ขึ้นนะ
พู้นน่ะ ทางออกไปพู้นก็มี ป่านี้เราเคยมาถ่ายสองสามเทื่อแล้วพี่น้อง แต่ก็นะ เราสิเอาไปหลายก็บ่ได้ ต้องเก็บไว้เฮ็ดแผ่นออกแม่แพร่พันธุ์แหน่ พู้น เต็มเลย
เต็มเลยพี่น้องครับพูดนะ
พู้นน่ะ มีแต่ต้นใหญ่ๆ เพราะว่าเราไปเบิดรากจั่งซี้ก็คือบ่ได้ออกแล้ว เพราะว่าเพิ่นบ่ได้ขยายพันธุ์นำราก เพิ่นขยายพันธุ์นำเมล็ด หลายพี่ติ๊ก สวยมีแต่ต้นใหญ่ๆ
ต้นใหญ่ครับ
โอ้โหเหยียบเบิดน้องเอ้ย
แมนเบิดเลยครับ
เขียวงามขนาดเนาะพี่ติ๊กเนาะ
จ้า
พู้นน่ะ พี่น้องเบิ่งต้นนี้แฮ่งงามเบิ่งใบพู้นน่ะ อ๋อ พู้นน่ะ รากก็สวยอีก หอมเด้อ เคยกินคือกันพี่น้อง แต่บ่ได้กินอันเอาไปอันเกี่ยวกับโรคอันเกี่ยวกับโดบ่โดเด้พี่น้อง เอาไปกินแก้ไอ คนที่เป็นไอ100วันนี่สมควรกินเลย เพราะว่าเพิ่นช่วยเรื่องไอได้ และบางคนกังวลเรื่องขนที่อยู่ในใบ บ่มีปัญหาเด้อพี่น้อง เพราะว่าเวลาเราไปต้มแล้วขนเพิ่นสิบ่ลอยตัวอยู่เหนือน้ำ ถึงสิเรากลืนขนเข้าไปมันก็บ่ระคายเคืองคอคือกัน แค่เวลาเราจับมันสิระคายผิวจักหน่อย แต่เวลากินน่ะบ่ระคายกระเพาะอาหาร โอ้ต้นใหญ่อีหลีพี่ติ๊ก
สวยงามครับ โด่ไม่รู้ล้มครับ
หลายคักพี่น้อง เราก็บ่ได้เอาไปเบิดดอก เลือกเอาแต่ต้นใหญ่ๆ ต้นใหญ่